แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกำลังจะก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ภายใต้การคุมทีมของราล์ฟ รังนิก กุนซือที่ขึ้นชื่อว่าเป็น The Professor ของวงการลูกหนังเยอรมันเข้ามาคุมทีมครับ ภายใต้วิกฤตที่ดูไร้ทางออกของสโมสรการเข้ามาของกุนซือวัย หกสิบสาม ปี จะเป็นส่วนผสมที่ลงตัวหรือไม่ในการนำพาสโมสรแห่งนี้ไปสู่อนาคตที่ดีกว่าเดิมครับ ใครคือราล์ฟ รังนิก ราล์ฟ รังนิกเป็นกุนซือที่หลายคนยกย่องให้เป็นปราชญ์ของวงการลูกหนังเยอรมันนะครับ โดยการคุมทีมอูมส์ ฮันโอเวอร์ เก้าสิบหก ฮอฟเฟนไฮม์ ชาลเก้ ศูนย์สี่ และอาร์แบไลป์ซิก รวมถึงหลายสโมสรในเยอรมนีครับ แม้ว่าจะไม่ใช่โค้ชที่เต็มไปด้วยแชมป์และความสำเร็จนะครับ แต่เขาเป็นกุนซือที่ขึ้นชื่อว่าเป็นผู้วางโครงสร้าง และถ่ายทอดวิชาความรู้ด้านฟุตบอลให้กับผู้คนในสโมสรที่เขามีโอกาสได้ร่วมงานด้วยครับ ผลงานที่โดดเด่นของเขามักจะมาจากฝีมือในการบริหารจัดการโครงสร้าง ตั้งแต่แผนการเล่นจนถึงหลักในการบริหารสโมสรฟุตบอลครับ เขาเคยเป็นที่ปรึกษาให้แก่กุนซือระดับชั้นนำในเวลานี้นะครับ อย่างโทมัส ทูเคิล เจอร์เกน คล็อป และยูเลียน นาเกมันครับ หนึ่งในตัวอย่างสำคัญนะครับก็คือการบริหารสโมสรอย่างอาร์แบไลป์ซิกที่เขาต้องการตัวนาเกมันมาเป็นผู้จัดการทีมต่อจากเขา แต่เมื่อช่วงเวลาไม่ลงตัวนะครับ เขาก็คุมทีมต่อจนสุดท้ายได้นาเกมันมาเป็นผู้จัดการทีม และนำพาสโมสรก้าวขึ้นไปเป็นทีมชั้นนำของยุโรปได้สำเร็จครับ อีกจุดที่รังนิกชื่นชอบนะครับก็คือการเซ็นสัญญานักเตะอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีที่มีความเร็วและชื่นชอบในการเดินเกมไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่องครับล่าสุดนะครับเขาก็ได้รับตำแหน่งเป็นผู้บริหารกีฬาสโมสรโลโคโมทีฟมอสโกเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา และคาดว่านะครับจะเข้ามาทำหน้าที่เป็นผู้จัดการทีมอีกครั้งที่สโมสรแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดในเร็ววันนี้โดยสัญญาคุมทีม หก เดือน และก้าวต่อไปเป็นที่ปรึกษาอีก สอง ปีครับ และปัญหาที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดตอนนี้มีอะไรบ้างครับมีบางคนวาดภาพนะครับว่าวันแรกของราล์ฟ รังนิกที่เข้ามาที่สโมสรแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดแห่งนี้เนี่ยว่าจะพบเจอกับปัญหาและเงื่อนปมต่างๆมากมายที่รอการแก้ไขครับไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจต่างๆของบอร์ดบริหารที่ทำให้เกิดการตั้งคำถามว่าสุดท้ายแล้วพวกเขามีแผนระยะยาวกับสโมสรแห่งนี้อย่างไรไล่ตั้งแต่นักเตะในทีมนะครับที่ขาดสมดุลอย่างรุนแรงเพราะสโมสรที่มีทั้งคริสเตียโนโรนัลโด บรูโน่ เฟร์นันเดส จาดอนซันโช และพอล พ็อกบา รวมถึงดาวดังของสโมสรอย่างมาคัส แรชฟอร์ดเนี่ยควรจะเป็นทีมที่มีเกมรุกที่น่าเกรงขามมากที่สุดทีมหนึ่งในลีกนะครับ แต่ความเป็นจริงก็คือไม่มีใครสามารถแก้โจทย์แผนการเล่นให้เกิดสมดุลที่ลงตัวระหว่างเกมรุกและเกมรับได้เลยครับ รวมถึงในด้านของแท็กติกเองเนี่ยเกมที่พวกเขาพ่ายกับลิเวอร์พูลไปถึง ศูนย์ประตูต่อห้า และแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป ศูนย์ประตูต่อสอง จนถึงเกมที่ทำให้โอเล่กุนนาร์โซชาโดนปลดหลังแพ้วัตฟอร์ดไปถึง หนึ่งประตูต่อสี่ ก็จะเห็นนะครับว่าทีมขาดผู้ที่มีความเชี่ยวชาญด้านแท็กติกเป็นอย่างมาก และดูห่างไกลจากระดับสโมสรคู่ปรับทั้งสองทีมอยู่เป็นอย่างมากเช่นเดียวกันครับ นับตั้งแต่การวางมือของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสัน กุนซือที่สร้างความสำเร็จให้กับสโมสรมาเป็นเวลากว่า ยี่สิบ ปี ที่ผ่านมานะครับทีมปีศาจแดงดูเหมือนว่าจะยังหาทางหลุดพ้นจากความสำเร็จในอดีตไม่ได้เลยนะครับโดยการที่แฟนบอลและอดีตนักเตะเรียกร้องให้กลับมาหา ดี เอ็น เอ ของสโมสรให้เจอ จนเชื่อว่าเป็นหนึ่งในเหตุผลนะครับที่ทำให้โซชาคุมทีมได้มาเป็นเวลาอย่างยาวนานครับ เพราะเขาต้องการให้อดีตนักเตะในยุคของเซอร์อเล็กนำพาช่วงเวลาดีๆกลับมาสู่สโมสรแห่งนี้อีกครั้งครับ แต่เมื่อวันนี้โซชาพ้นจากตำแหน่งไปแล้ว และกุนซือที่ขึ้นชื่อว่าเป็นปราชญ์แห่งวงการลูกหนังเยอรมัน ดูเหมือนว่ายุคใหม่ของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดอาจจะเริ่มต้นนับหนึ่งได้อย่างเป็นทางการแล้วนะครับ อนาคตของสโมสรแห่งนี้ภายใต้ The Professor นับเป็นหนึ่งในการตัดสินใจที่แตกต่างจากอดีตมากนะครับสำหรับบอร์ดบริหารของปีศาจแดง เมื่อพวกเขาก้าวข้ามมาจากโซชาที่หลายคนมองว่าเป็นกุนซือที่อาจจะไม่ได้โต้เถียงบอร์ดบริหารในการตัดสินใจต่างๆมากนักนะครับ ไปสู่จอมวางแผนและเปลี่ยนแปลงโครงสร้างฟุตบอลอย่างราล์ฟ รังนิก สิ่งสำคัญคือรังนิกเป็นกุนซือที่ต้องมีอำนาจและมีการควบคุมในการทำงานรูปแบบของเขาเองครับจุดเริ่มต้นในวันนี้ของทั้งสองฝั่งก็คือการเริ่มต้นสร้างโครงสร้างฟุตบอลใหม่ให้กับสโมสรแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด แต่โจทย์ที่สำคัญที่จะตามมาก็คือการชนกันระหว่างบุคลิกต่างๆในสโมสรครับ จะเกิดอะไรขึ้นนะครับเมื่อรังนิกต้องการรื้อโครงสร้างเดิมของทีมที่อาจจะชนกับการตัดสินใจของบอร์ดบริหารโดยตรง จะเกิดอะไรขึ้นนะครับเมื่อรังนิกเรียกร้องให้นักเตะทั้งโรนัลโด บรูโน่ และป็อกบาไล่บีบเพรสคู่แข่งหลังเสียบอลตลอด เก้าสิบ นาที และจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อครบ หก เดือนแล้วแผนระยะยาวที่รังนิกวางไว้โดยเฉพาะรูปแบบการเล่น ดันไม่ตรงกับความต้องการของกุนซือคนที่จะเข้ามารับตำแหน่งระยะยาว ซึ่งมีข่าวว่านะครับอาจจะเป็นมาริซิโอ พอเชติโนหรือเอริก เทนฮากครับคำถามต่างๆนั้นก็คงจะได้คำตอบนะครับเมื่อเวลา หก เดือนผ่านพ้นไป แต่วันนี้สิ่งสำคัญก็คือการตัดสินใจของบอร์ดบริหารแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดได้แสดงให้เห็นแล้วว่าพวกเขาต้องการที่จะสร้างโครงสร้างฟุตบอลใหม่ให้กับทีมครับและอาจเป็นโอกาสสำคัญของทีมในการก้าวเข้าไปสู่ความสำเร็จยุคใหม่หลังสิ้นสุดยุคของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันไปเมื่อปี สองพันสิบสาม ที่ผ่านมาครับ